สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหวานไม่พักเลยจริงๆ สำหรับคู่รักคนดัง อย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ล่าสุดก็ทำเอาคนโสดตายเรียบ เมื่อคู่รักหวานแอฟกับนนกุล โชว์หวานต่อเนื่อง อวดรูปคู่ในลุคจากแบรนด์ เอ็ม ซี เอ็ม ต้องบอกเลยว่าเป็นการถ่ายแบบที่หวานมากๆ แต่ละช็อตทำเอาคนดูแทบนั่งจิกหมอน เพราะหน้าใกล้ชิดกันมาก มองตากันหวานฉ่ำๆ แถมมีจังหวะที่นนกุลดึงแอฟทักษอรเข้ามาแนบตัว บอกเลยใครไหวก็ไปก่อนได้เลย งานนี้แอฟทักษอรออกอาการเขินอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สายตาคุณน้องเหมือนจะกินพี่เลยนะคะจ้องซะ แต่ทางนี้ชอบมากค่ะ สายตาคุณชานนท์ไม่เคยละจากคุณทักษอรได้เลยค่ะเขิน คลิปนี้ทำใจละลายมาก ไม่ได้ผุดได้เกิดแล้ว เป็นทาสรักแอฟนนท์ตลอดกาล นนกุลไหวไหมแต่ป้าไม่ไหวแล้วกระอักความฟินขั้นสุด เห็นชัดๆว่านนท์อยากจะกลืนกินแฟนสุดสวย พี่แอฟทำไมยิ้มหวานหยดย้อยขนาดนั้น แก้มแนบแก้มแล้ว ดีต่อใจหวานน่ารักมาก เรียกได้ว่าเป็นงานคู่ที่น่ารักจนแฟนๆแทบนั่งกันไม่ติดเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ